ไปเออ เออ เอามาถอดรูดเดี๋ยวมาไงมาถอดชอบ น้องเนาะเลี้ยวเหลืองจะหางอ่ะ พอกิน เอ้ยจีว่าเลี้ยวเมื่อกี้น่ะลองได้ผู้ดังจะหางน่ะไอ้ มันใจเดียวไก่เฮือนฮะเป็นเลี้ยวเนื้อหอหันน่ะ เป็นเลี้ยวเนื้อหอ เออเนาะเออ เออเบียงตัว ไอ้นี่กวางมาเฮียงอะไรได้ โอ้ยังก็ยามอ่ะ เออ ใช่ดีนะ ว่า ว่า ว่าการลือไอ้ เอาหมากออกให้เสือยางนะ เอาชัดใส่เอาหมากออกใส่ การลือเลยเสือยาง การลือเสือยาง ลือสี่ห้าทีว่าได้เอาเสือกำกำขับจำตังกำตัง เฮ้ย ว่าเราเต็มเปี้ยวน่ะ โอ้ ยามเทียมโกงอ่ะ หมามันได้เสือเลยฮะน่ะ มัดไฟเอาเลยมัดไฟเอาเลย หมากมันมัดไฟเอาเลยมั้ง ยายถึงว่า ของเฮียงกับยามลูก หมากมันมัดไฟวะ ชอบหมากซื้อได้จ้อยไว้ปาก ตัวตัว ตัวตัวตัว ปาก สามก็เนาะ สี่ก็ไปแล้วเนาะ ห้าก็รู้เนาะ ว่าไง ห้าก็ พวกกับเพียวกันแล้วก็ชัดที่ข้าชัดที่ข้าตะลัวมาเราชัดที่ข้ากอยตุ๊กตาตาเหี่ยมเขาข้า มาในก็เดี๋ยวปี้สามสี่ก็เออ ว้า กับเพียวไม่อ้อลือลือเจอข้าโปลุงเขาขอโกลือเขาแล้วอ่อนกันลือในข้ามข้ากันที่เนตีอ้อนี่นี่ชัดที่ข้าชัดที่ข้า เลี้ยวก็ชัดที่ข้าละกองชัดที่ข้า ยังไม่เจอฮะเนี่ย พวกเรายืนในจึงจิบจับกันอยู่อะ ว่าคือมาอ๋อชอบด้วยอะไรแต่ตุ่มชอบด้วยอะไรแต่หมักหินหมักพายเนี่ยชอบตัวเป็นเงินอะไรรู้ อ่ารู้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 เว้ย ในเขาร่วมจะเงินเธอได้แต่ของสัตว์ที่ก็หลายคนได้ผมสัตว์ที่ได้มาฝังไว้ในถึงเนื้อคือได้ ว่ามีดำนาที่เผยพวกผัง มาฝังไกลได้ อ่าเนาะ เป็นเงินเป็นคำหลายๆเอ้ย เออการหน่อย ก็เลยก็เป็นหนุ่มเงินหนุ่มคำหลายๆตุ๊กตาเขาในเสือตึกสดช่วยเหมือนเมื่อ ในพวกมาพังตัดเล็บตักคนอ่ะก็ใครออกขนเงินคำเลย อากำตั้งหาในปากเงินคำนำใน อันน้อยเก่าเก่าหันเก่าขี้ไว้อะ ว่าเขามีกันได้เก่าบางมีน้อยชิบมือเขา แบบ อาปั่นเออแน่น่ะ พวกเราในลาดีเฮ็ดกำเหลี่ยมไหลหวานเมื่อ มันจะก็มาไอ้ตุ๊กตาที่ติ๊กเป็นในไหนสเท เขาเป็นคนมากคนมีเนี่ยเขาใครอีคนผ่านบ่ร่วม กำในเขาสำร่วมคนผ่านเอาล่ะเมื่อไดว่าเหรอกำไหนเมื่อไดว่าเออ อืม เมื่อที่เขามาดภาพมาระ เมื่อที่ ปันมันก็คือละ อ๋ออันได้ขาวเขาที่ตัดเนี่ยปลุงอามาเท้าเขาขา ก็เปิ้นหุ้นวันนั้นหันออกว่าเต้ ก็ปูว่ามันเป็นคนผ่านเรียมละมันคากอมเลยอยู่ประมาณกำเลยได้เลยอยู่เต้เต้ใครเอา ก้อยกับปลุงอามาเท้าเขามาจอมขาไหนเกี่ยวกะหือค่ะ เกี่ยวกะหือ ห้อมเอานะเขาในเฮ็ดน้ำกลางหือคือกลางมอนั่นน่ะ มันเนี่ยปันติตีจ้างมันก็เขาจะเอาอย่างละ อ๋อหนึ่งจะรู้อามาเท้าเขาก็เมา กำในคาโลเสียหมอกวางเขาที่เอากะฮะเฮ้ยเขาเขียนเอาอีน่ะ โอ้เมาเอง ปันมือมูดอกเนี่ยห้ามเมา เพราะนั้นสามหมอเลี้ยวคาโลที่เอากะฮะ ต้องเปิดน้ำเอาก็เดียวใหญ่กว่า เขาทำเฮ็ดเขาเนี่ยเปิดเอาเลยเขาก็เฮ็ดได้ปะ อ๋อสามารถลงก่อมเอาเจ้าฉากกวางเขาก่อมเอาฉาเลี้ยวก่อมเอา เงินคำกับข้าจ้ามีเนื้อถึงเนื้อคือเจือนปอขามาผังไว้แน่ เขาข้ามเอามือมือไป เขาข้าได้ยุ่งหลูปันไอ้ฮักไอ้ไอ้มันรักไอ้เสีย เอาละก็เออเอาละก็เออ ย้อนกันโตก็เขาอ่ะ เขาก็เขาบอกเป็นชัดที่เหมือนเขาเนี่ยละ เงินคำมีก็ก็ก็เอาละมือละหน้ามือกินมือใจละ ก็เอามือเรียกเยี่มือก็เปียวเปียวชาชาละหน้า หักขึ้นมือเอาเลยก็อ่อนไม้เอาอุบกันออกมา เขาตั้งหันเนี่ยคนในหันของเปิ้นเนี่ยมันรักเนี่ยอ่านเกียร์เตี้ยมั้ง พวกเป็นเขาเนี่ยเยอะเลยเนาะ เขาเหนียว เออจังนั้นเนาะพวกคนดีนั่นน่ะ ไอ้ก็พันไม่ช่างเฮ็ดช่องห้าโตวันเจ็ดแปดปอก โตเมืองฝังโตเมืองฝังก็ในผีหอยผีลอยซ้ำว่าไม่อาเงินคำเปิ้นกินดวนฝังไว้ในดีนั่นกล่าวมามาไว้ในเฉยๆเลย คือไอ้มาโตเมืองหมดซ้ำว่า มาโตมันไม่ได้เจอหนาวเนาะ อืม มาโลวะ ก็โนจุ่มน่ะ ตัวเนี่ยมันตัวปีป้องคือกันไหนสามปีไปเจ็ดเดือนไปเจ็ดวัน มันเอาจมหนาวหนาวไปเปิดมือเฮ็ดคืนเนอะ เฮ็ดเจ็ดหลังหกปืนหนึ่งหลังมีเจ็ดจัน เออคือเนี่ยเฮ็ดหลังหนึ่งหลังให้เจ็ดจันไม่เจ็ดหลังหกปืนอาโลโอ้ แค่น่ะโหวางเฮ็ดสามทับโหเฮ็ดสามทับ กาชื่อมาเต็มอุกจากพันตาปีเจเต็มยาแรงเจเต็มพระเจถุงเนาเข้าสาร อันวันอันเจี๊ยมันชั่วมันขึ้นเตรียมกูชื่อกูเปิดกูมิวเตรียมโคหนึ่งโคไว้เตรียมโมเตรียมเกี้ยงเกี้ยงโมโจวันแก่ชันปลาเนาเข้าสารมีหมดเขา เฉาไว้ตลาดเฮินมันเตรียมหลัก ใส่นอนเปิดเรือป่าก้นตาเฮินไม่ก้นมือเขามือพังเล่งมันพอมือเอามือเหนือบนเฮินมีฉุนมีเจ็บจันมีเช็ดทาบน่ะมันนอนหนู ปุ่น มันนั่นเหนือเพื่อนน่ะมันไอ้เด็กลงดีในพวกก็แค่อาบน้ำอาบเนื้อน่ะใครขี้ขี้เนื้อมันน่ะลงดีในปักเปิดให้เขาให้ปักมือตั้มเหมือนตั้มเหมือนเนื้อเนี่ยราคามันก็ปั่นเปิ้นกับเป็นปัวเจ๋อเจ้เนาะนี่น่ะยาวเลยไม่มีห้างเขาชาวเขาเนื้อเวียงมีไม้เขาเต้าเอาเนาะเต้าเอาเนาะผู้ใจมือยามนั้นพอหันมาใครติดปิดกลางขายตำตั้งเขาขยิบชนขยิบเสียนนี่อีกอะพอหามือเด่นเขามาเนี่ยมือเก้าไหนที่เขาไปนอนไปนอนเนาะสั่งนั้นที่เขาบอกมีผัวคนมีอยู่นี่เนาะเขาเมื่อวันหา